เดมี่ สีส้มมาในนามของโรงเรียนจริยานุสรณ์จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับต้องมาดูกันครับคู่นี้อะคาเดมี่ของ
อาจารย์ชันรงค์ ว่องไวผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับท่านลติพงศ์กำมหาวงศ์ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับท่านวีรวัฒน์ช่วงนี้ก็เป็นจริยานุสรณ์ครับครองบอลไว้ได้
เกียรติศรี
จ่ายลูกนี้สวยครับแล้วครับหมายเลข10 10ล็อกตัดเข้าในเอาหลุดเข้าไปในกรอบว่ายังไงจริยานุสรณ์เปิดวัดก็แปรโล่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับแม่ เอาละครับจังหวะขึ้นเกมฝั่งขวานี่เป็นอาวุธสำคัญเลยครับของทางฝั่งโรงเรียนจริยานุสรณ์ ซึ่งทำมาตั้งแต่แบ่งไม่ได้เฉียดฉิวครับ1-0เปิดเกมลูกนี้เอาหลุดไปทางซ้ายสวยครับเติมขึ้นมาเปิดเร็วทันทีเข้ามาในกรอบแม่เอาลูกนี้แปรยังติดเซฟซ้ำโล่งๆเรียบร้อยครับแม่2-0ครับโอ้โห แม่จังหวะนี้พลาดครับ ฉวยโอกาสได้ดีครับทางฝั่งของจริยานุสรณ์ครับ หนีไปเป็น2-0ครับ ชนรงค์เป่าแล้วให้ปั่นลูกนี้โอ้โห3-0ครับแม่ ตะวันสิงห์สำราญโอ้โหยิงลูกนี้สวยงามมากครับ แม่ ต้นเกมครึ่งหลังโดนหนีห่างออกไปอีก โอ้โห ทำอะไรดูดีไปหมดเลยครับจริยานุสรณ์วันนี้ วางตัดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับโดนดักไว้ได้ บอล ให้ย้อนมาที่ชาญวิทย์ฝากเข้าไป อัครชัยมาที่ตะวันฉาย ให้ไปที่11ถ่ายออกไปทางขวาแล้วหยอดเข้ามาลูกนี้อ้าวรับหลุดอีกว่ายังไงอนันต์สิทธิ์โดนไหมอุ้ยชนคันตามเข้าโมงซ้ำไม่เหลือครับแม่4-0ครับโอ้ยบอลเป็นใจให้กับจริยานุสรณ์หมดเลยครับวันนี้ ลูกนี้ มีนพรัตน์จะไปขอเล่นสั้นยังไม่ได้ครับ ดูจังหวะเตะมุมจังหวะนี้จะมีประตูที่5หรือเปล่า จริยานุสรณ์ ปั่นเข้าไปแล้ว เป็นประตูที่5ครับแม่จังหวะนี้นี่ประตู วันฉายเก็บบอลแล้วมองแล้วเปลี่ยนคอร์สลูกนี้แม่ไม่ดีครับ เอาลูกนี้ยังชิงบอลกลับมาได้เร็วครับจริยานุสรณ์แทงทะลุมาสวยครับ15ได้ไหมสักกลินยิงลูกนี้ไม่เหลือครับแม่6-0ครับสักกลิน ดุลขุนทศครับหมายเลข15ผู้เล่นสำรองของทางฝั่งจริยานุสรณ์